พระราชบัญญัติความปลอดภัยและสุขอนามัยกำหนดให้นายจ้างควรให้การศึกษา ท่านสามารถศึกษาได้ตามที่ท่านเห็น ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานในสถานที่ก่อสร้าง ในสถานที่ก่อสร้างเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเช่นนี้ สิ่งสำคัญคือผู้ปฏิบัติงานแต่ละคนจะต้องใส่ใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย และป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ขั้นตอนแรกของความปลอดภัยคือการสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสม นี่คือตัวอย่างการแต่งกายที่ถูกต้อง ผู้ปฏิบัติงานใส่เสื้อที่สะอาดและพอดีตัว และไม่ใส่สิ่งอันตรายหรือไม่จำเป็นในกระเป๋า สวมหมวกนิรภัยอย่างถูกต้องและรัดคางให้แน่น ติดกระดุมข้อมือ สวมใส่รองเท้า เช่น รองเท้านิรภัยที่เหมาะสมกับงาน และต้องไม่ให้ขากางเกงยื่นออกมา สวมอุปกรณ์ป้องกันการตกเมื่อจำเป็น มีการระบุว่าควรสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันที่จำเป็นตามงาน และสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลอย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันตัวเอง กฎความปลอดภัยในสถานที่ก่อสร้าง ห้ามทำสิ่งต้องห้ามเหล่านี้ เช่น วิ่งขึ้นและลงบันได ปีนป่ายบนวัตถุ กฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติตามมีดังต่อไปนี้ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ใช้ทางเดินที่ปลอดภัย อย่าเข้าไปในรัศมีการทำงานของเครื่องจักรกลหนัก จะต้องปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย เช่น จะไม่เข้าใกล้จุดที่วางวัสดุเมื่อไม่มีธุระใดๆ กิจกรรม 4S ซึ่งได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ โดยมีสะสางและสะดวกเป็นระเบียบพื้นฐานของความปลอดภัย ที่สถานที่ก่อสร้าง อุบัติเหตุจากการสะดุดและล้มนั้นเกิดขึ้นอย่างนับไม่ถ้วน แต่ถ้าจัดสิ่งต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และวางเรียงให้ดี หรือไม่มีสิ่งกีดขวาง ก็จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุจากการสะดุดขึ้น นอกจากนี้เมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จ ให้เก็บสถานที่ทำงานให้เหมือนเดิม และฟื้นฟูสถานที่ วงจรความปลอดภัยในการก่อสร้างเกี่ยวข้องกับกิจกรรมความปลอดภัยต่างๆ ในการทำงานประจำวันในสถานที่ก่อสร้าง เนื่องจากมีการวางแผนจัดประชุมตอนเช้า และประชุมด้านความปลอดภัยและตรวจสอบก่อนปฏิบัติงานทุกวันอยู่เสมอทำให้ทุกคนได้แลกเปลี่ยนสถานการณ์ และจุดอันตรายที่ไซต์และตระหนักเรื่องความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งมีประโยชน์ต่อการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ กิจกรรม KY ณ จุดนั้น ให้ไปที่สถานที่ปฏิบัติงานจริง และให้ทุกคนพูดคุยถึงจุดอันตราย และมาตรการด้านความปลอดภัยที่ชัดเจน โดยให้ความสำคัญกับผู้ที่รับผิดชอบปฏิบัติงานเป็นหลัก คิดถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ถ้าคุณทำงานที่นี่ภายใต้คำแนะนำบอกทุกอย่างที่คุณคิดกับบุคคลที่รับผิดชอบ หากคุณไม่พอใจคำแนะนำจากบุคคลที่รับผิดชอบงาน ให้สอบถามจนกว่าคุณจะเข้าใจ ที่สถานที่ก่อสร้าง สัญลักษณ์จะติดที่จุดอันตราย ภายใต้กฎที่สมาชิกทุกคนกำหนด ต่อไปเป็นคำถาม สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ห้ามเข้า สัญลักษณ์ต่อไปหมายถึงอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ระวังตก เข้าใจความหมายของสัญลักษณ์และปฏิบัติตาม